โอ้เบอร์ของผมนี่เบอร์สี่
ได้
จะยืนอยู่หันละจะเฮ็ดคือ
สี่คนเราจะได้เก็บรูปไปลง ช่วยมาแม่เพื่อนถ่ายรูปกล้องนี่พักเนาะ
เออ
เดี๋ยว KS 79แล้วไปดูทะเบียนรถก่อน
2 3 1 2 3
ครับผม ไลค์นะครับไลค์หน่อย
สนับสนุนเชิญนะครับสำหรับผู้ที่ จะเข้าร่วมโครงการ บันไดสวรรค์ การอาหารเครื่องดื่ม
ครับผมแม่นครับ
จุดที่6นะครับก็จะเป็นในส่วน เมื่อคืนเหมือนกับ
2 3
ร่วม เส้นทางแรลลี่นะครับโครงการทอดผ้าป่าต้นไม้เปลี่ยนสีตามความในหอศิลป์ได้เลยนะครับ
น่าเห็นบ่บ่ใจ
สวยสวย
พี่เอก โต๊ะกัน
กินแต่กาแฟ
จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับวันนี้ แต่งตัวหล่อมาแต่เช้านะครับร่วมกิจกรรม 9663773 นะครับ
มาแล้วแต่ว่าภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่แรกครับท่านครับผมขออนุญาตใช้เวลาโอกาสนี้ในการชี้แจง ลิงก์สถานที่นะครับแล้วก็ข้อมูลกติกาให้ คณะคาราวานทุกท่านนะครับได้เข้ากลุ่มไลน์แล้วก็เข้าไปอ่านรายละเอียดที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สิ่งเขียนข้อความแสดงความรู้สึกพร้อมนะครับทุกท่านต้องเปิดเป็นโพสต์สาธารณะได้คณะกรรมการที่อยู่เบื้องหลังหรือหลังบ้านเนี่ยฉะนั้นตรงนี้อย่าลืม ของขวัญจากน่าจะทททไหมครับ
จากผู้สนับสนุนหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น 5-6 โมงปิดทุกปิด
กาฬสินธุ์และขอต้อนรับทุกท่านกาฬสินธุ์หรือหอศิลป์แห่งนี้นะครับก็เป็นพัฒนาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ไปสู่การเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้
ความว่าสุขนี้เป็นสุขให้เป็นไปตามนโยบายของทททนะครับ
ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูง ที่ได้สละแรลลี่ 2023 ปลูกป่า ภูเขาเปลี่ยนแรลลี่ 23 โดยขายสินค้าโอท็อปของดีของเด่นของดับ แล้วก็ทั้งนี้ก็จะสิ้นสุดเราจะเดินทางให้เกิดเป็นความยั่งยืนสืบไป
ทางรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติโดยเฉพาะพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเป็นตากับการได้ดูธรรมชาติในวันนี้เส้นทางที่จะเดินทางไปในเสียอำเภอนี้ท่านจะเห็นบรรยากาศสีที่ภูสิงห์อำเภอกันขันซึ่งเป็นที่ตั้งของสะพานเทพสุดานะครับเป็นพื้นที่ที่กำลังมีการท่องเที่ยว เป็นสีน้ำภูสิงห์จังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่หนึ่งร่วมทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ เชิญท่านผู้ว่านะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านเป็นผู้ว่าขวัญใจประชาชนของเรียกว่าปลูกป่าเมืองกาฬสินธุ์ครั้งแรกหลากสี
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมเรียนเชิญนะครับทุกคนนะครับเรียนเชิญครับครับเชิญครับ
เรียนเชิญครับผู้เข้าร่วมโครงการด้วยครับครับผม
ครับ แถวหนึ่งได้เลยครับแถวหนึ่งได้เลยครับแถวที่สองนะครับ
ย่อนิดหนึ่ง
ต่อไปขอให้เมืองกาฬสินธุ์เป็นเมืองของการท่องเที่ยวสามรวยใช่ ทำไว้ครับทำไว้ก่อน ผมขอแถวที่สองใช่ รวยที่สามรวยใช่ ของไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ครับนั่นเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ส่วนการถ่ายทอดสดตลาด แชร์บุญได้กุศลและเป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
เป็นครั้งแรก
ภูเขาจะเปลี่ยนสี
ด้วยมือของ
ด้วยมือของพวกเราทุกคน
พวกเราครับผม
ไปว่าสู่อาจารย์ตั้มดูท่านผู้ว่ากับท่านรองด้วยคนสวยๆดีตรงนี้นะครับ สกิดข่าวนะครับท่านผู้ว่าหมุน ให้ระเบิดมาหลายครั้งแล้วนะครับ
หมุนตามสอนนะครับ
ครับ
อย่าย้อนสอนนะครับเดี๋ยวตำรวจจับตำรวจเยอะนะครับวันนี้
เป็นต้นไม้เลยครับผม เตรียมตัวนี้นะครับจงประสบผลสำเร็จครับกาฬสินธุ์โย ไปโย เริ่มครับขอบคุณ ครับ
ไปจับเวลาจับเริ่มจับเวลา
KS1 นะครับคันแรกออกไปแล้วตามด้วย
นะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจับเวลาตัวเองด้วยนะครับ
KS2 นะครับ
พอดีนะครับ
จับเวลาด้วยนะครับตอนนี้ขบวนรถ แรลลี่ของเราก็จะออกไปตามเส้นทางนะครับแล้วก็ไปตามจุดที่ รวมทั้งหมด 16 จุดนะครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์
ขั้นอื่น อ๋อยังไม่มาไม่ถึง
นะครับ
จับเวลาด้วยนะครับ7 ชั่วโมงนะครับเวลาของตัวเองนะครับ
กับการร่วมกิจกรรมดีๆครับ KS5 ครับผม KS8 ครับโอ้โหเดินทางปลอดภัยครับ
1,500ทั่วประเทศไทยไม่รู้ใครตั้งกติกา
หมายถึงการสมัครใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
KS9 ขอให้เดินทางด้วยนะครับ
วันนี้มีเยอะแยะของดีเมืองกาฬสินธุ์ท่านนายกเสียงครับนี่สุดยอดมากครับท่านนายกจารุวัฒน์บุญเพิ่มนะครับ
ครับ ครับ
ยกความเป็นศิลปะมาไว้ทุกอำเภอมาสร้างมาอย่างไรคือวัด
ใช่ครับ วัด
หัวนาคำไปดูโบสถ์ครับประติมากรรมแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ของความเป็นวัดในยุคที่เรียกว่าเป็น
สวยใช่ไหมครับ
unseen เมืองกาฬสินธุ์ด้วยว่าได้
ครับแล้วก็เป็น13
ที่ไหนครับ
13 13
13
13 เพราะว่า